คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของการเดินทางวันที่สามนะครับ ซึ่งเรานอนที่เมืองฉางซาเนี่ยมาสองคืนแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่จางเจียเจี้ยนะครับ โดยการใช้บริการของรถไฟเมืองฉางซานะครับ ตรงไปที่จางเจียเจี้ยเลยนะครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วตอนนี้ อีกสิบนาทีจะเจ็ดโมง ยังมืดอยู่เลยนะครับ แต่ว่า นั่งรถเมล์สายสามหนึ่งสองมาจากที่พักนะครับ แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน
ที่บริเวณสถานีรถไฟฉางซาเนี่ยนะครับ ก็จะมีร้านพวกฟาสต์ฟู้ดหรืออาหาร ร้านอาหารนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ก็เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยนะครับ แล้วก็มีร้านหนึ่งครับฮิตมากครับ เค เอฟ ซี ครับ คนแน่นมากจนเข้าไปกินไม่ได้ครับ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ เข้ามาในสถานีรถไฟแล้วนะครับ ดูที่บอร์ดนะฮะ ขบวน เค หนึ่งสามเจ็ดหก นะครับ แพลตฟอร์ม สาม ครับ ต้องขอบอกนิดนึงนะครับ ว่าการเข้ามาในสถานีรถไฟเนี่ย เขาจะต้องมีตั๋วเท่านั้นนะครับ คนที่ไม่มีตั๋วเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ นี่ครับ แพลตฟอร์ม สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปรอรถกันที่ห้องนี้นะครับ เราจะเขียน waiting room นะครับ
ตอนนี้เราลดเลทเวลานะครับ จาก เจ็ดโมงห้าสิบแปด กลายเป็นเก้าโมงสิบห้าตอนนี้ คนเยอะมากเลยอะ
การเดินทางรถไฟนะครับ เริ่มแล้วนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมดนะครับ ไปถึงจางเจียเจี้ยประมาณ หก ชั่วโมงนะฮะ โดยประมาณนะครับ ถ้าเป็นรถบัสก็จะประมาณ สี่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะฮะ ก็พอๆกันนะครับ ครั้งนี้มาประสบการณ์ด้วยการนั่งรถไฟบ้างนะครับ
นี่ครับ ออกจากเมืองชางเต๋อมาได้ไม่กี่กิโลเองนะครับ ที่เจอหิมะแล้วสงสัยมันตกเมื่อ เมื่อคืนนี้คิดว่านะ เป็นหิมะแรกเลยนะเนี่ยที่ผมเจอ
ถึงแล้วนะครับ เมืองจางเจียเจี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลงกันที่สถานีนี้แหละครับ
等一下，一个个过来。
走走走走，
别急。
啊！下车时请不要拥挤，请仔细检查自己随身携带物品，不要遗忘在列车上。
มาถึงแล้วครับ จางเจียเจี้ยนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่เป็นสถานีรถไฟของ จางเจียเจี้ยนะครับ ซึ่งใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวข้างๆสถานีรถไฟเนี่ยเราจะเห็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กระเช้าลอยฟ้าด้วย ตัดผ่าน เพราะว่ากระเช้าลอยฟ้านี้ จะเป็นเส้นที่เราเดี๋ยวจะขึ้นเขาไปดูความสวยงามของจางเจียเจี้ยกันนะครับ เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกเลย ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสาม สี่สิบเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่พักกันก่อนนะฮะ
ที่บริเวณสถานีรถไฟเมืองจางเจียเจี้ยนะครับ จะมีจุดบริการให้ รถสาธารณะนะครับ มีทั้งรถเมล์รถแท็กซี่นะครับ แล้วก็รถบัสนะฮะ รถบัสที่วิ่งออก ต่างเมืองนะครับ ตรงบริเวณนี้ด้วย เรียกว่าการเดินทางต่อจากรถไฟเนี่ยไปที่ต่างๆเนี่ย ง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้มีแท็กซี่ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงจุดนี้ครับข้างๆรถบัสเนี่ยก็จะเป็นอาคาร bus station นะครับ center นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมรถวิ่งต่างเมืองเลยนะครับ อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยครับ
สถานี bus station นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า แถวนี้มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปสำรวจพวกตารางเวลารถเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเมืองเฟิ่งหวงในอีก สองสาม วันถัดไปด้วยนะฮะ ต้องไปดูตารางรถไว้ก่อนจะได้จองล่วงหน้านะครับ ที่นี่ ก็ได้ที่พักแล้วนะครับ ชื่อว่าหัวเย่โฮเทลนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับ ราคาห้องนี้ก็หนึ่งร้อยหยวนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาเนี่ยไปชมห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่เมืองจีนจะประมาณนี้นะครับ เป็นแบบนั่งยองๆนะฮะ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ทุกอย่างสะอาดสะอ้านดีนะครับ มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับที่นี่ ก็หลังจากที่เก็บของกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถเมล์เที่ยวกันดีกว่าครับ เข้าไปในเมืองจางเจียเจี้ยกันนิดนึง นั่งรถสายหกเนี่ยครับ เข้าไปจากสถานีรถไฟนะครับ ตรงเข้าเมืองเลย ราคาแค่หนึ่งหยวนเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ ไปไม่ไกลด้วยนะครับ จริงๆแล้วประมาณสองกิโล หนึ่งถึงสองกิโลเท่านั้นเอง นิดเดียว ก็ถึงตัวเมืองแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นใจกลางเมืองนะครับ ซึ่ง จะมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้คืนนี้นะครับ เราคงสำรวจเมืองกันนิดนึงก่อนนะครับ หาอะไรกินไปเรื่อยนะ
แป้งก็อร่อยดีนะ ร้อนๆ อุ่นตัว อุ่นอุ่นดี นี่อากาศหนึ่งองศา
อืมอร่อย
แน่นอนนะครับว่าทุกเมืองก็จะมี food street นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทุกเมืองเลยครับที่ไปนะจะมีอาหารพวกปิ้งย่างรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แวะกินไปเรื่อยครับระหว่างทาง แต่ขากลับครับ ดูเวลาเพลินนะครับ เกินสามทุ่มรถเมล์หมดครับ เลยนั่งแท็กซี่มา หกหยวนเท่านั้นเองนะครับ ถูกมาก